กะใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นงัวสดก็สามารถตามไปที่หน้าช่องผมกันได้เลยนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีอัปเดตกันให้ทุกสนามเลยนะครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเยอะผมคนชนงัววันนี้ผมก็จะเอาประวัติการชนแบบเยอะๆของขูห้าโลมาฝากกันนะครับผมจะเรียกว่าตัวดียอดฝีมือพบกับตัวเก่งของดีเมืองเหนือกันเลยก็ว่าได้เร็วมันจะไม่ลอยไม่มันกันได้ผืนนะครับผมสำหรับคู่นี้เองนะครับก็จะทำการชนกันในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่สนามทุ่งทะเลหลวงก็ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกคู่ร้อยอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าติดตามและน่ารับชมสุดๆนะครับผมก็เรามาดูกันทางด้านโคแดงงามสองจังหวัดลือไข่หนุ่ยจากค่ายโคทุ่งแสงเดือนกันนะครับผมทางด้านของไข่หนุ่ยเองก็เป็นโงวัยอายุ แปด ปีผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งก็เคยเอาชนะตัวดีตัวเก่งย่างโคโนตนู่นุยตะลุยซึกลือไข่หนุ่ยมาจากสนามนาไซก็วางกันไป ยี่สิบหก นาทีก็สามารถเก็บชัยกันมาได้ส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนไม่รีบชนเรื่อยๆชนไปหน้าชนมารั่งทิมหน้าเหม็นๆกอดมัดดีลักทุบลักเข้าปังค่อมคอแบบนักๆลักไปหน้าแบบนักๆตัวนี้ชนละเอียดเดินแบบไม่เล่าเล่าเร็วไปยอดนี้ออกได้เจ็บออกได้เหม็นถือว่าปอดได้ใจมากเร็วแทงได้เหม็นยำสุดๆลงเออทางด้านของความพอเป็นก็เต็มรอยย่างแน่นอนนะครับผมก็เรามาดูกันทางด้านโคโนตลังข้าวเจ้าหยุดจักรลึกกระทิงเชียงรายจากค่ายโคส่วนปามกันนะครับผมทางด้านของกระทิงเชียงรายเองก็ผ่านการชนมาในธรรมดหกครั้งล่าสุดก็แพ้มาจากสนามสุโขทัยส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนยกชนลือเดินทิมหน้าเหม็นปลายยอดชัดแทงเจ็บแทงเหม็นเดินซับไปพร้อมปลายยอดเดินอัดแบบถึงเนื้อถึงตัวชนไส้ปานเปิดหน้าแบบสวยๆขึ้นไปทุบขึ้นไปห้วนแกงไปหน้าเร็วหลักแทงแบบนักๆตัวนี้เองบอกได้เลยว่าชนดีชนฝีมือสุดๆลงเออทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มรอยย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีตัวรักตัวชอบแต่ไม่รู้ที่จะเข้าไปเล่นกันทีในตอนนี้ทีผมก็เปิดให้ใส่หลวงหน้ากันไว้ก่อนแล้วนะครับทุกสนามทางเข้าเล่นนะครับก็สามารถกดไปที่หน้าช่อง TikTok ผมกันได้เลยนะครับผมก็เป็นกันยังไงบ้างครับผมสำหรับสองตัวที่ผมได้ทำการยกขึ้นไปในวันนี้รักตัวไหนชอบตัวไหนกันนะครับก็ลองเม่นคุยกันดูได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองเป็นงัวชนดีชนฝีมือนางคูแล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทุกกรณีส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสั้นงัวดีๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ผมด้วยนะครับผม